ทีนี้มีบางอันที่จะเพิ่มเติมคือ มันจะมีข้อมูลที่เป็นว่างอยู่ ข้อมูลที่เป็นว่างๆอยู่นะครับ ว่าว่างช่องไหนบ้างเติมช่อง ซึ่งค่าว่างเราเรียกว่า missing value คือข้อมูลที่หายไป ในแง่ของหลักวิชาการเนี่ยเราจะใส่ข้อมูลมั่วๆไม่ได้ จริงๆมันจะมีคอร์สอยู่คอร์สหนึ่งเขาเรียกว่า missing data ซึ่ง บางครั้งเนี่ยอาจจะต้องเลือกเติมด้วยถ้าหลักวิจัยถ้าเราใช้ เอส พี เอส เอส เนี่ยเขาจะใช้บอกว่าค่าว่างก็เติมด้วยเลขเก้าใช่ไหมอะไรประมาณนี้หรืออื่นๆแต่จริงๆเนี่ยในแง่ของเราเราสามารถเติมค่าว่างได้เดี๋ยวผมไม่คุยอะไรมากนักนะครับตรงนี้แต่ว่าถ้าจะสมมติจะเติม อยากอยากทำความเข้าใจตรงนี้นิดนึง โอเคผมผมจะขอใช้ตรงนี้นะครับทำความเข้าใจเรื่องการเติมข้อมูล โอเคขอ Excel เมื่อกี้ เปิดชีตว่างสักชีตหนึ่งพวกเราน่าจะเปิดชีตได้นะครับชีตว่างตรงนี้ เปิดเพิ่มชีตนะครับ insert ตรงนี้ ใครไม่ทันบอกนะครับ เอาละทำความเข้าใจเรื่องข้อมูลที่เราจะเติมนี้สมมติว่า เราจะเติมช่องนี้ เราสามารถเติมทีเดียวพร้อมกันหลายๆค่าได้นะครับโดยสมมติว่าเอาละสมมติทุกคนอยู่ตั้งตรงนี้นะทุกคนลองทำตามผมดูนะครับเดี๋ยวไอเดียโอเคกดแล้วถ้าจะเพิ่มอีกอันนึงของ e ตรงนี้ อี ห้า กด Ctrl ไว้แล้วก็เลือกแล้วไปเลือกช่องอื่นๆก็ได้ครับเลือกช่องอื่นๆเนี้ย เอาสมมติว่าอันนี้สมมติเป็นข้อมูลที่เราหาใน Data แล้วมันจะเจอว่างมันจะทำไฮไลท์ไว้ โอเค เอาละประเด็นสำคัญที่เราอยากจะเติมไฮไลท์สมมติว่าทางวิจัยเนี้ยเราอยากจะเติมเลขเก้า วิธีเติมสิ่งที่เราเลือกไว้ดังต่อไปนี้ นะครับเอาสมมติว่าตรงนี้ cursor อยู่ตรงนี้แล้วนะเราจะเติมด้วยเลขเก้าเอาทุกคนใส่ค่าที่เราจะเติมก่อน โอเคครับเติมค่าที่เราจะเติมก่อน หลังจากนั้นดังต่อไปนี้นะครับกด เราจะกด Ctrl บวกกับ Enter มันจะเติมค่าที่เราคีย์ไว้เนี่ยไปทุกช่องที่เราเลือก โอเค เก็ตไหมครับ ไม่ว่าข้อมูล จะมีกี่หมื่นกี่ถ้าเราเลือกเรียบร้อยแล้ว ได้ไหมครับ โอเคนะ นะวิธีเราเลือกเลือกก่อน จะเลือก manual คือแบบนี้ หรือเดี๋ยวต่อไปจะชี้วิธีการเลือก หลังจากเลือกเสร็จก็ Control Enter นั่นแหละครับ มันก็จะเอาค่าที่เราตั้งแต่ไปใส่อื่นๆ โอเค แต่ตรงนี้ต้องเป็นหลักการ ถ้าเป็นข้อมูลจริงๆเนี่ย ข้อมูลจริงๆเนี่ย เราจะเติมแบบสเปซสปะแบบนี้ไม่ได้ มันจริงๆแล้ว เช่นช่องนี้ควรจะเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ บางครั้งอาจจะใส่ค่าเฉลี่ย บางครั้งอาจจะว่าเอาค่าก่อนหน้านี้ มันเป็นอีกวิชาอีกคอร์สหนึ่ง ซึ่งต้องซีเรียสมาก แต่ตอนนี้สมมติว่าถ้าเราเติมค่าเดียว ซึ่งส่วนใหญ่ในทางสังคมอื่นๆ เวลาเขาเก็บทางวิจัยเนี่ยก็บอกว่าค่าที่ไม่ว่างก็จะปัดเป็นอะไรก็ตาม จริงๆ โปรแกรม เอส พี เอส เอส หรือพวกอื่นก็ทำได้ แต่ถ้าจะเลือกใช้ Excel ก็ทำแบบนี้ได้เหมือนกัน โอเคนะครับ เอาละทีนี้ เราแบบนี้ทำยังไงก็เมื่อกี้สมมติว่าผมจะให้ โอเค ทุกคนดูที่แท็บนิดนึงผมผมให้เราฝึกปฏิบัติเรื่อง data missing ตรงนี้นิดนึงครับ เจอไหมในชีตนะครับ ขอบคุณครับอันนี้แบบอุ่นใจหน่อยอย่างน้อยมี <laughs> โอเค เอาละตรงนี้ไปได้เห็นง่ายๆนะครับ ผมจะเติมช่องว่าง สมมุติว่าข้อมูลเยอะเราไม่เห็นพวกนี้ สิ่งที่เราทำคือเหมือนที่เราถ้าเราเห็นนั้นก็เรารู้ว่าที่เก้าบ้างที่อันนี้บ้าง พวกอื่นๆบ้างนะครับ วิธีการที่สมมุติว่าข้อมูลเยอะๆนะครับ วิธีการที่เราจะทำก็ทำแบบ go to เมื่อกี้ ทีนี้คือเราต้องเลือก เอาละพอเป็นอย่างนี้ผมเสนอวิธีการเลือกอีกวิธีหนึ่ง ตอนนี้ถ้าเราจะเลือกปกติเราจะใช้เมาส์และคลิกแบบนี้ใช่ไหม โอเค อ่ะเอาวิธีที่หนึ่ง วิธีที่สองถ้าเลือกแบบนี้ ถ้าเลือกแบบนี้มันจะเลือกทั้ง spreadsheet วิธีที่สามถ้าอยู่แบบนี้ Control A ก็เลือกทั้ง spreadsheet ใช่ไหม ทุกคนดูดังต่อไปนี้นะครับ เราจะส่วนใหญ่น่าจะชอบเรื่อง Control A แต่ Control A ถ้ามันอยู่นอกนอกข้อมูลมันจะเลือกทั้งหมด แต่เมื่อไหร่ cursor มาอยู่ในข้อมูล ที่เราจัดเป็นตารางมีไม่มี blank อะไรแล้วเมื่อกี้ ก็สามารถใช้ Control A ได้ Control A มันจะเลือก Control A เฉพาะข้อมูลที่ที่ที่เรามี มันบ่งบอกถึง Memory อะไรพวกนี้นะครับ โอเค เอาละเมื่อเติมเสร็จแล้ว เช่นเดียวกัน เติมเสร็จแล้วทำไง Control G เมื่อกี้ โอเค เรากำลังทำอะไรทำแบบเมื่อกี้คือให้มันไปที่ช่องว่าง ให้มันไปเลือกช่องว่าง ก็คือไปที่ Special ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก blank โอเค เลือก blank นะครับ กดโอเค เช่นเดียวกันนั่นแหละครับ มันจะไฮไลท์เหมือนที่เราคลิก เมื่อกี้เรา manual ใช่ไหม เราด้วยมือ ตอนนี้มันเลือกให้ เอาละ เช่นเดียวกัน เราก็เติมสมมติว่าเติมด้วย เก้า ตรงนี้นะ ตอนที่เติมอยู่ไฮไลท์ก็ยังเลือกอยู่ หลังจากนั้นทำอะไรนะ Control Enter ใช่ไหมครับ เอาสิ่งที่เรากำลังคีย์เนี่ยไปใส่ใน ถ้า Enter เฉยๆ มันก็หายไป แต่ถ้า Control บอกว่าอะไร Enter มันจะเอาค่าที่เราคีย์ในที่นี้คือ เก้า ไปช่อง โอเคไหม ข้อมูลจะมีกี่หมื่นกี่ล้านรายการอะไรกี่คอลัมน์ก็แล้วแต่ โอเคนะครับ นี่คือเติมเต็ม fill ข้อมูลว่าง แต่เหมือนที่เคยบอกไว้ ตรงนี้เติมสเปซสปะไม่ได้ บางครั้งต้องพิจารณาหน่อย โอเค อันนี้แต่เป็นเทคนิคเบื้องต้น